สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจก prompt เนาะแล้วก็มา test ให้ดูนะครับ ว่าการทำงานของ prompt ของ GPT เนี่ย มันมีข้อดียังไงนะครับ เอ่อ หลายๆคนเนาะเอ่อก็จะถามว่า ใช้ แชตบอตตัวไหนดีนะครับแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ สำหรับ GPT เนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือการทำงานของ prompt เขาเนี่ย เราสามารถสั่งการได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ จากตัวอย่าง prompt นี้เนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวงานหลักของเขาเนี่ยก็คือจะให้เขาสร้าง นะครับซีนสั้นๆ ห้า ซีนเกี่ยวกับ สาวไทยแสนสวย สอง คนนะครับ ชื่อกาสะลองกับซองปีบ แล้วก็เนื้อเรื่องก็คือประมาณว่าให้พาเที่ยวกรุงเทพในแบบ หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ แล้วเราก็เขียน prompt ถัดมาว่าให้ขั้นตอนการทำงานเนี่ยของ prompt เนี่ย ก็คือให้สร้างแต่ละซีนนะครับ โดยมีเรื่องราวแล้วก็ภาพประกอบนะครับ แล้วก็ มีเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ลูกศรก็คือว่า เหมือนกับให้เราจะทำทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆ จนครบ ห้า ซีนนะครับ โดยเขียนเงื่อนไขกำกับไว้อีกเพื่อความชัวร์นะครับ ก็คือให้ทำ ตามแต่ละขั้นตอนอย่างเคร่งครัดเนาะ แล้วก็ซีนเนี่ยก็คือให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ แล้วก็ทุกภาพเนี่ยให้สร้างตัวละครต้องมี มีหน้าตาที่การแต่งตัวที่เหมือนกันทุกภาพนะครับ แล้วก็ให้เลือกอ่าให้กาสะลองกับซองปีบเนี่ยหน้าเหมือนกับ ภาพที่เราแนบมานะครับ อันนี้ผม advance ขึ้น ก็คือเดี๋ยวผมก็จะ ปึ๊บนะครับไปเลือก หน้าตาของน้องสองคนนี้ นะครับที่เตรียมไว้ ก็จะเป็น อัน นี้นะครับ อ่า นะครับก็คือ การทำงานของ Image หนึ่ง ของ GPT เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานในลักษณะของการ เอ่อ reference ภาพได้ด้วยนะครับอ่า เราครบแล้วเราก็ลองรันดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะได้ภาพมาแล้วก็ ตัว prompt เนาะก็จะเริ่มทำงาน อ่าผมไปปรับเป็น มินินะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ คือของเขาเนี่ย gen ภาพได้ค่อนข้างดีแต่ช้านะครับ ถ้าเทียบกับของ Google ก็อาจจะช้ากว่า เท่าที่ test มาวันนี้นะครับ จะมีความเหมือนกันตรงที่พอเป็น อ่า โมเดลที่ทำงานกับโมเดลภาษาได้ค่อนข้างดีอย่าง GPT หรือว่าอย่างของ Image Gen โฟร์ ของ Gemini อย่างเงี้ยนะครับ อา ขัดกับการบริการของเราเสียงั้น เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ ตอนผม test ยัง test ได้อยู่เลยนะครับ เนี่ยมันชอบอย่างงี้นะครับ <laughs> ชอบอย่างนี้ อ่า ปึ๊บ ลองอีกทีนะครับ ปึ้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมอยู่ ๆ แบนนะครับ เพราะว่าจริง ๆ test มาหลายรอบก็จะเป็นอย่างงี้เสมอนะครับ เวลาเรา test ก็จะได้ไม่มีปัญหา แต่เวลาใช้งานจริงก็มักจะมีปัญหาเสมอนะครับ เมื่อกี้เล่าถึงไหนนะ อ๋อ ตัวที่ อ่า ทำงานร่วมกับตัวโมเดลภาษานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับฐานข้อมูลของเขาค่อนข้างจะรู้จักประเทศไทยเนาะ อย่างที่ test ไปเนี่ยจะเห็นเลยว่า Image Gen สี่ ของ Google กับของ เอ่อ GPT นะครับ ก็จะเข้าใจคำ อ่า หรือเข้าใจบริบทของความเป็นไทยมากกว่า อย่าง Midjourney นะครับ ต้องมาเริ่มกันใหม่เลย โอ้ อ่า น่าจะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ โผล่มาก็ไปเที่ยววัดเลย คือจริง ๆ อะ ถ้าเราไม่ใช้ภาพในการ ref นะครับ เราก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างตัวละครขึ้นมาให้ ถึงแม้ว่าหน้าตาอาจจะไม่ค่อยได้เหมือนกันเสียทีเดียวนะครับ แต่ก็พอใช้ได้เนาะ อ่า นี่ก็ถือว่าโอเค ใกล้เคียงนะครับ โอเค อ่า เขาก็จะสร้างภาพให้นะครับ แล้วก็อธิบายซีนนะครับ เป็นเรื่องราวการฉลองสองปีเริ่มต้นใหม่ แต่เช้าตรู่ด้วยการนั่งเรือข้ามฟากมาวัดอรุณนะครับ ไปวัดอรุณตอนเช้านะครับ เพื่อสักการะชมความงดงามของพระปราง แต่อันเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจบริบทตรงที่ว่าชุดเนี่ยนะครับ ชุดอย่างเงี้ยเข้าวัดไม่น่าจะได้นะครับ อาจจะต้อง มีผ้าในการปิดนิดหนึ่งนะครับ ชุดอาจจะดูเซ็กซี่ไปนิดหนึ่ง เพราะอาจจะ ref มาจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเขาจะเดาไงครับเขาเห็นเป็นแบบลักษณะชุดเป็นสายๆอย่างเงี้ยก็เดาว่าเป็นสายเดี่ยวอะไรประมาณนี้ ก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เมื่อกี้โดนแบนนะครับ ชุดอาจจะดูแบบไม่สุภาพเท่าไหร่ครับ ถ้าสลองสองปีบเริ่มวันใหม่นางเหลือข้ามฟ้าไปวันอรุณภาพต่อไปจะเป็นอะไรนะ อีดูไม่ค่อยได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับ อาจจะเป็นการสร้างสร้างซ้ำนะครับ อันแรกเนี่ยเหมือนสร้างมาทำไมก็ไม่รู้ครับ สร้างมาก่อน สร้างตัวละครเก็บไว้ อาจจะมีความเพี้ยนๆบ้างนะครับ อันนี้กลายเป็นว่าพอเล่าเรื่องราวแล้วคราวนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องราวนั้นเนาะแต่ก็เป็นภาพที่มันคล้ายๆจะซ้ำกันเหมือนกันนะอ่าครับ อันที่สองจิบกาแฟย่านอารีอ่าครับ ไปจิบกาแฟย่านอารีกันอ่าก็จะเป็นรูปประกอบ มันก็คือมีข้อดีเห็นไหมครับว่าอ่าลักษณะ prompt แบบนี้นะครับ ใช้กับ Mid ใช้กับใช้กับ GPT ได้นะครับ แต่ว่าใช้กับ Gemini เนี่ยไม่ได้นะครับ เละอ่าอันนี้เป็นความชอบหนึ่งที่ผมชอบ GPT มาก เพราะว่าเราสามารถเขียน structure ของ prompt อะแล้วสั่งงานเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะแบบเหมือนแบบไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ เหมือนเขาจะพยายามคิดเองนะครับ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้ GPT มันเหมือนมันไม่ค่อยฉลาด ถามอะไรไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะ open ในการให้เราทำเอ่อเขียน prompt ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ยากสำหรับคนทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นนะครับ ฝึกเรื่อง prompt engineering ดีๆเนี่ย มันจะกลายเป็นอาวุธที่ดีนะครับทำให้เราสามารถสั่งงานได้แบบละเอียดมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวที่แบบเราถามนิดเดียวแล้วเขาฉลาดตอบนะครับ บางทีอะถ้ามันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมครับแล้วเราต้องการ custom ตัว prompt เพื่อที่จะให้ได้ผลนะจะยากครับ อ่าน้องก็ยังมีการคาดแว่นตาอยู่ครับ ไม่แน่ใจว่าชุดจะเหมือนเดิมไหมอ่า Summer Story พวกนี้อาจจะต้องไปเช็คดูอีกทีนะครับว่าไอ้คาเฟ่พวกนี้มันมีจริงไหมนะครับ แต่ก็เราเราก็พยายามจะให้เขาหาเนาะว่าว่ามันมีจริงไหมย่านอารี เพราะว่าถ้ามันมีจริงเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีไหมนะ <laughs> เดี๋ยวผมลอง search Google Map ดูนะครับปึ๊บอืมไม่มี มั่วขึ้นมาแน่เลยครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปอ่าแก้ไขพรอมต์นะครับไว้เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขพรอมต์ให้มันเอ่อเป็นที่ที่มีจริงๆนะครับ มันจะได้ใช้งานได้แบบ อ่า นี่ก็ค้างไปเลยนะครับ <laughs> พอจบซีนที่สองแล้วก็ค้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยน้องต่อนะครับซีนที่สามอืมผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันขัดนโยบายอะไรนะครับ แล้วสามสิบมีไหมนะ มันอาจจะมีก็ได้นะครับ แต่เราหาไม่เจอเนาะอืมแล้วสามสิบเฮ้ย อันนี้มีนะครับ อ่าแล้วสามสิบมีนะครับ ผมเดาเอาว่าเป็นเพราะชุดแน่เลยนะครับ ชุดกับวัด ข้อเสียของ GPT นะครับ คือถ้าสร้างจาก GPT เองเนี่ยรูปได้ช้ามากเลยนะครับ แต่ผมลองสร้างใน Freepik นะครับ ค่อนข้างเร็วกว่านี้เยอะ อ่า ก็จะไปซีนถัดไป ซีนที่สี่ ล่องเรือนะครับ นะครับ น่าจะเริ่มเพี้ยนๆแล้ว อันนี้อาจจะยังใกล้เคียง นี่ยังใกล้เคียงนะครับ พอมาตรงนี้หน้าเริ่มเพี้ยนๆแล้ว แต่ก็พอได้นะครับ หาแล้วนะครับ อา <chuckles> ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับ มีโอกาส Error เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า GPT นี้ค่อนข้างจะอืดพอสมควรเลยนะครับหลังๆ แล้วก็มีล่มด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู ระหว่างที่รอนะครับ ผมลองเอาอันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ ไม่ ref ด้วย อะ แค่นี้นะครับ แล้วลองไปรันใน Gemini ดูเนาะ ปึ๊บ ครับ Gemini จะเพี้ยนเลย ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะสร้างภาพอะไรก็ไม่รู้ปนกัน แล้วก็ภาพก็เละเทะเลยนะครับ ประหลาดมาก ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะเข้าใจยากขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บ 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 เอาแล้ว ช้าแล้วนะครับ ก็ผมไม่มั่นใจเลยครับว่าจะได้ไหม เดี๋ยวผมให้ดูภาพที่ผมเทสนะครับ อ่า ก็เป็นคำสั่งเดียวกันใช้ภาพเดียวกันนะครับ ปึ๊บ อ่า อยู่นี่นะครับ ถ้าเป็นคำสั่งเดียวกันใช้ภาพเดียวกันนะครับ ก็ภาพที่ออกมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกมันจะมี bias นะครับสำหรับ เอ ไอ ถ้าเขามีคำถามเดิมๆนะครับ เขาจะตอบซ้ำๆเดิมๆ อย่างเช่น เนี่ยเราใช้พร้อมเหมือนกันใช่ไหมครับ รูปเรฟเหมือนกัน มาภาพ ภาพแรกก็จะเป็นวัดอรุณเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นภาพวัดอรุณเหมือนกัน อ่า แต่อันนี้มีสลับหน่อย มาปากคลองตลาดครับ ซื้อดอกไม้ ไปหอศิลป์อ่าไปหอศิลป์ไปตลาดนัดจตุจักรนะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถคุยกับเขาต่อได้นะครับ ผมยกตัวอย่าง อันเนี้ยมันจบ ห้า ซีนแล้วเนาะ ผมก็ขอภาพน้อง สอง คนเนี้ยสลองกับซองปีมเนี่ย ใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยนะครับ แต่หน้าก็ไม่เหมือนละ เริ่มไม่เหมือนละอ่ะใส่กางเกงช้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยได้ต่อนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมเด๊ะแต่อันนี้น่าจะ error แล้วนะครับ ค้างไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว prompt เนี้ยผมจะ Copy ไปใส่ใน description ให้นะครับ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ แล้วไปลองแก้ดู แล้วอาจจะแก้เป็นเหลือคนเดียวก็ได้นะครับ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับกำชับเขาหน่อยก็ดีว่าให้ใช้ข้อมูลจริงในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ดี ก็มันก็จะสะดวกสำหรับเรานะครับ ที่จะทำภาพอะไรที่มันต่อเนื่องทำพวก Storyboard อะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ